นะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะที่ได้ร่วมด้วย ช่วยกันเป็นว่าจากมีอุปสรรคต่างๆมากมายแต่เราก็ ฝ่าฟันอุปสรรคที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือตลอดถึงพระคุณเจ้าทุกท่านด้วยที่มาร่วมรับกฐินในปีนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ประสงค์สิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมะและไสขอสิ่งพึงประสงค์นั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ธุ
อภิวาทนาสี
ธนสีเรสนิจังวุธาปจายโนจตารโร
ธรรมา
วาทันติอายุวันโนสุขัง
สุขังภา
พะลังสาธุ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 